เฮ้ย เฮ้ย เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว อืม พี่คะพี่คะ
เออ เมื่อกี้น้องเรียกพี่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วว่าแต่กลางวันแสกๆแบบเนี้ย น้องมานั่งตากลมทำไมตรงนี้ล่ะจ๊ะ
พอดีว่าที่บ้านนะคะพัดลมเสียค่ะหนูก็เลยมานั่งตากลมแถวนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมน้องต้องเกาขาตัวเองตลอดอยู่เลยอ่ะเป็นไรเหรอจ๊ะ
อืมก็แถวนี้สิคะแมลงมันเยอะค่ะหนูก็เลยคัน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 นะคะ
เอาเอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะช่วยเกาให้พี่เนี่ยเกาเก่งนะ ให้พี่เกาให้แล้วก็น้องเนี่ยฟินแน่นอนเลย ยิ้มแบบเนี้ยแสดงว่าโอเคใช่ไหมจ๊ะ อุ๊ย ทำไมขนที่ขาน้องเนี่ยเยอะจังเลยจ๊ะ
อ๋อพอดีว่าหนูอ่ะทำงานหนักไม่มีเวลาโกนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรถึงขาจะไม่สวยอ่ะแต่หน้าสวยพี่ก็โอเคจ้ะ งั้นพี่จะเกาแล้วนะ โอ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ๋อโอ๊ยเสียงหนูเองค่ะก็พี่อะดึงขนหน้าแข้งหนูแรงหนูก็เลยร้องเสียงเพี้ยนแบบนี้ค่ะ
อ๋อจ้ะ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 พี่เนี่ยตกใจหมดเลย
เออเออ
อะไรวะอากาศโคตรร้อนเลย ทำไมล่ะจ๊ะ
ข้างล่างเนี่ยจับฟรีจ้ะแต่ว่าถ้าอยากจับตรงอื่นเนี่ย
อ๋อ แล้วน้องคิดเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ร้อยเดียวจ้ะ
อุ๊ยร้อยเดียวเองเหรอถูกจังเลยเนาะ แค่ร้อยเดียวเนี่ยขนนักแข้งพี่คงจะไม่ร่วงเนาะ อ่ะนี่จ้ะเอาไปเลยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ น่าสนใจว่ะ
ร้านพี่จะจับแล้วนะ
เอามือเจอบอกทำมึงอะออกไปด้วย
เฮ้ยแล้วนี่มึงมายุ่งอะไรด้วยวะฮะ
เฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยเป็นของกูคนเดียวเว้ย
ของกูเว้ยเพราะว่ากูอะมาเห็นก่อนเว้ย
อ่าพูดอย่างนี้ก็สวยดิวะเอาไหมล่ะฮะจะเอาไหม
มึงอยากทำอะไรวะ
จะเอาไหมล่ะ ฟังเขาก่อนทำมึงอะ ฮัลโหล คิดว่าแน่
สนใจ จับไหมจ๊ะจับตรงไหนก็ได้ขอแค่จ่ายเงินมา
เออน้องน้องคิดยังไงล่ะจ๊ะ
ร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียวเนี่ยไม่พอหรอกเจ๊สองร้อยเลยจ้ะ
ขอบคุณนะคะ พี่เนี่ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อ่า พี่เก่งใจนะ โอ้ย เออน้อง ทำไมสีตัวน้องกับสีขาไม่เหมือนกันอ่ะ สีขาเนี่ยขาวมากเลยนะ อืมพี่เข้าใจแหละว่าน้องเนี่ยดูแลขาดีกว่า โอ้ดูดิคนนั้นแข้งเต็มเลยพี่เลยอย่างชอบเลย
ไอ้เจมส์นี่แกไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
เออชิบหายแล้วเดี๋ยวพี่มา
โอ๊ยเมียพี่มาเหรอโอ๊ย โอ๊ยเร็ว
ชิบหายแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเร็วเร็วเร็วระวังระวังโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไปแล้ว ชิบหายแล้วกู โอ๊ยโอ๊ย อะไรของคุณเนี่ยฟังก่อนสิ
พี่ไม่ต้องพูดเลยนี่พี่ยังไม่เลิกเจ้าชู้อีกเหรอท้องโตขนาดเนี้ยพี่ยังทำสันดานอย่างนี้อีก
นี่คุณหุบปากแล้วฟังผมนะคือสองตัวเป็นมิจฉาชีพเข้าใจไหม เมื่อกี้ผมเห็นพวกมันสองคนน่าน่าสงสารน่ะผมก็เลยจะมาให้เงินซะหน่อย แต่สภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละ
มิจฉาชีพ
ก็เออดิ
โอ๊ย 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 ดีนะที่พวกมันอะตามมาไม่ทัน โอ้
เออ น่าจะไม่ตามมาละ ไหนวันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ
เกือบพันอยู่นะ
ฮะเกือบพันเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะหนึ่งเดือนเป็นสามสิบวันแต่ถ้าเราได้แบบนี้เกือบทุกวันเนี่ยเดือนหนึ่งเราได้เกือบสามหมื่นเลยนะ
อืม
แต่ไหนอะส่วนแบ่ง
อ่ะส่วนแบ่งของนาย
ฮะเดี๋ยวนะ ได้แค่นี้เองเหรอ
เอานาเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยฉันแบ่งให้อีก
แน่ใจนะ
อืมแน่ดิแต่ตอนเนี้ยหิวมากเลยอะไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ได้ได้
ได้ มึงจะเล่นกับกูใช่ปะ เดี๋ยวกูจัดให้
โอ้ หลอกเงินมาได้ตั้งเยอะแต่ซื้อขนมปังห้าบาทมาให้กินเนี่ยนะ
เฮ้ยอดทนหน่อยดิวะ
อืม
Hello my friend เออไร่ที่กลุ่มมึงคุยกันไว้เนี่ยมึงขายไร่เท่าไหร่วะ ฮะ ไร่ละสามแสนเหรอ งั้นเดี๋ยวครัวสี่ไร่เดี๋ยวกูโอนให้มึงเลยล้านห้า ฮะ อีกสามแสนเนี่ยกูให้ทิปมึงไงเพื่อน โหเพื่อน เรื่องแค่เนี้ยอืมขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วงหรอกนะ กูว่าอากาศที่มันร้อนๆว่ะ กูว่าเราไปคุยกันร้านไหนกันปะ เออเออ
เฮ้ย คิดเหมือนกันเปล่า
เออดีวะ
เอาไงต่อดีอะ
อืมไปคิดแผนกันดีกว่า
เออแล้วของกินน่ะ
อุ้ยไม่ต้องคนไม่ต้องกินมาละ
นัดนัด นัด เก้าอี้ล่ะเก้าอี้ โอ้ยเอาเองก็ได้วะ
เฮ้ยเร็วๆสิเร็ว
เออแป๊บนึง
มันน่าเบื่อเลย
สวัสดีค่ะพี่สุดหล่อ
เอ่อโทษนะครับ คุยกับผมเหรอครับ เอ่อ นี่ไงล่ะครับ
อืมพอดีว่าฉันนั่งตรงนี้แล้วมันเหงาอะค่ะกำลังหาเพื่อนคุยอยู่
เหงาแล้วครับ ทำไมไม่กลับบ้านล่ะครับ
อุ๊ยก็พัดลมที่บ้านนะคะมันเสียก็เลยมานั่งตากลมแถวนี้อะค่ะ
แต่ผมว่าข้างนอกแบบนี้เนี่ย อากาศมันร้อนกว่าเดิมเลยนะครับ ขนาดผมแค่เดินมาเฉยๆเนี่ยยังร้อนเลยอ่ะ
ที่พี่ร้อนอ่ะอาจจะไม่ใช่เพราะแดดก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะฉันหรือเปล่ายังไงพี่เนี่ยสนใจจับขาฉันไหมคะ
เออหมายความว่าไงล่ะครับ
ก็หมายความว่าถ้าพี่จ่ายเงินมาให้ฉันเนี่ยพี่จะจับตรงไหนเนี่ยก็จับได้หมดเลยนะคะ
โอ๊ย
โอ๊ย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 พี่อะดึงขนหน้าแข้งฉันแรงอะฉันก็เลยร้องเสียงเพี้ยนแบบนี้ค่ะ
เหรอครับ
ยังไงถ้าจะจับส่วนอื่นเนี่ยก็แค่ จ่ายเงินมาก่อนค่ะ
แล้วคิดเท่าไหร่ล่ะครับ
ร้อยเดียวจ้ะ
ฮะ แค่ร้อยเดียวเองเหรอหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็แค่เศษเงินอะ เอางี้ไหม เดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อยเลย ขอแค่พี่ได้จับขาอ่อนแต่ว่าน้องต้องหลับตานะจ๊ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
ทำไมนานจังเลยอะคะพี่
ใจเย็นสิจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
อ๋อโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ยนี่แกเป็นใครเนี่ย
พวกมึงสองตัวเนี่ย ฉลาดนะเว้ยแต่ฉลาดน้อยไปเลยว่ะสงสัยว่ามึงสองตัวเรียนจบมาจากนอกแน่เลยนอกคอกว่ะ <laughs> น่าสมเพช คุณตำรวจครับจับไปเลยครับ
ครับ ไป
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยนะเว้ย ปล่อยนะเว้ยปล่อย ไป
เป็นไงแผนเรามาฉลาดล้ำเลิศปะ